สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้หนูมีบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาเริ่มต้น ห้าสิบบาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีมาแบ่งหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ ก็ค่าส่งจะเหมาเหมาอยู่ที่ สามสิบบาทนะคะ สนใจพันธุ์ไหนจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ สามารถโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะไล่ราคาตั้งแต่ ห้าสิบบาทขึ้นไปให้นะคะ แพงสุดน่าจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับวันนี้ นี่ค่ะต้นแรกกันเลยนะคะเขาสมิงนะคะเขาสมิงจะอยู่ที่ราคา ห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ แต่ไซส์ที่ส่งก็กัดมาแล้วนะคะ วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งต้นค่ะเขาสมิง นี่ค่ะ อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ มีชื่อว่าซับอนงนะคะ ชื่อดีมากเลย นี่นะคะ ตัวนี้ทรงใบดีค่ะ ทรงใบสวยนะคะ ฟอร์มเป็นพุ่มดีนะคะ ตัวนี้จะให้ไปราคา ห้าสิบบาท เช่นเดียวกันนะคะซับอนงค่ะ นี่นะคะ หนูรวบใบให้ดู ฟอร์มสวย นี่ค่ะ อันนี้ก็ ราคา ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะชื่อว่าจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ เป็นใบกลมนะคะ ออกสีหวานๆนะคะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ราคา แปดสิบบาทนะคะ มีมาแบ่งหลายต้นอยู่ค่ะ เริ่มที่ต้นแรกนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ พัทยานะคะ พัทยาใบกลมนะคะ ออกสีชมพู ตัวนี้ให้ไป แปดสิบ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นต่อไปเป็นไก่ทองนะคะ ไก่ทองเขาจะกัดแดงนะคะ อันนี้เริ่มกัดมาบ้างแล้ว ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทนะคะ ไก่ทอง อันนี้ยิ่งโตยิ่งแดงสวยนะคะ แบบต้นแม่ที่หนูเคยให้ชมนะคะ ตัวนี้ต่อไปอันนี้เป็นลูกไม้ขอบชมพูนะคะ ผ่ามาจากแม่เดียวกันนะคะ วันนี้มีมาแบ่งสองต้น ต้นละ แปดสิบบาทเท่ากันนะคะ ต้นแรกเป็นต้นนี้นะคะ แปดสิบบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ นี่ขอบชมพูมาแล้วนะคะ ต่อไปต้นที่สองขอบชมพูมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แปดสิบบาทค่ะ ต้นที่สองนะคะ ต่อไปต้นที่สามนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ผสมพรพะล่วงมานะคะ ฟอร์มสวยนะคะนี่ค่ะ ให้ดูฟอร์มเขานะคะ สีจะออกน้ำตาลแดงนะคะ สีเหลือบๆเพิงๆนะคะ ตัวนี้ฟอร์มดีมาก อันนี้ให้ไป แปดสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นโทนขาวกันบ้างนะคะ ขาวแล้วก็จะมีเม็ดจุดๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้เริ่มขึ้นจุดมาแล้วค่ะ อันนี้มีชื่อว่าทะกลพระเกียรตินะคะ ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่นะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทนะคะทะกลพระเกียรตินี่ค่ะ ใครชอบโทนแบบขาวสะอาดตานะคะ แล้วก็มีจุดมานิดหน่อยนะคะ อันนี้นางเรไรนะคะ นางเรไรจะเป็นโทนชมพูนะคะ ต้นละ แปดสิบบาทค่ะ นางเรไร อ่า อันนี้โทนเข้มๆนะคะ มีจุดขึ้นบนพื้นใบนะคะ ตัวนี้ออกน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลเข้มเลย ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา แปดสิบ บาทนะคะ มีชื่อว่าพลอยชมพูนะคะพลอยชมพู ใบแข็งใบสวยนะคะ โตใบใหญ่ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นปิ่นลัดนะคะ ปิ่นลัดจะเป็นพื้นขาวมีจุดมาแบบนี้นะคะ โตพื้นขาวเนี่ยค่ะจะกัดชมพูด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นบอนโบราณนะคะ บอนเก่า ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับปิ่นลัดค่ะ อันนี้นะคะตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้สังเกตได้ว่าหูใบเขาจะเกยกันนะคะ สวยมากตัวนี้ค่ะ ตะวันชิงภพนะคะ ออกสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่เหมือนกันค่ะ ต่อไปยักษ์รณพักนะคะ ยักษ์รณพักตัวนี้ก็เริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ ตอนเด็กอย่างที่หนูบอกนะคะ เขาจะเป็นใบเขียวๆยาวๆนะคะ เดี๋ยวจะกัดลายมา แล้วก็พอได้อายุเขาก็จะมีหูใต้ใบนะคะ ยักษ์รณพักให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ยักษ์รณพักนะคะต่อไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะ ก็มีมาแบ่งหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมทีละสายพันธุ์ค่ะ อันนี้เป็นในมือหนูนี่เลยปราสาททองนะคะ ปราสาททองออกสีเนี่ยค่ะ ส้มๆแดงๆนะคะ ตัวนี้ฟอร์มสวยนะคะ เป็นไม้ที่นิยมนำไปประกวดกันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เวลาเลี้ยงฟอร์มมันจะเป็นฟอร์มใบชั้นๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ชื่อว่าปราสาททองนะคะ อ่า ต่อไปเป็นไม้ฟอร์ม อ่าเขาเรียกอะไรใบดกอีกอันหนึ่งเป็นฟอร์มพุ่มๆนะคะ อันนี้ชื่อว่าสาวเมืองเหนือนะคะ สาวเมืองเหนือตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ สาวเมืองเหนือออกโทนชมพูหวานๆนะคะ เส้นใบชมพูนะคะ อันนี้เป็นเทวีสุริยานะคะ เทวีสุริยา อันนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ แบบไม่ด่างตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟอร์มพุ่มสวยมากนะคะ ตัวนี้เผื่อใครอยากได้นะคะ ออกโทนพื้นบอกน้ำตาลนะคะ มีเม็ดชมพูแทรกค่ะ พื้นน้ำตาลชมพูนะคะ ตัวนี้สวยนี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เทวีสุริยาแบบไม่ด่างนะคะ อันนี้เป็นเพชรลาหูนะคะ น่าจะมีหนึ่งต้นนะคะ วันนี้ อันนี้ให้ไปเดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ลองโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ เผื่อพี่ๆสนใจ เพชรลาหูวันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยมากนะคะ เพชรลาหูค่ะ ชมพูทวีปนะคะ ป้ายมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ อ่าตรงข้างในนะคะ ที่เขาไม่ป้ายนะคะ ที่เห็นว่าสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เขาจะป้ายนะคะ ป้ายจะเป็นแบบนี้ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่ากัดสีนะคะ เขาจะกัดชมพูด้านในอีกรอบนึงด้วยนะคะ นอกจากป้ายแล้วเวลาโตขึ้นนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าทั้งกัดสีแล้วก็ทั้งป้ายชมพูนะคะ ชมพูทวีปค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ หนูไม่ทราบชื่อนะคะ หนูให้เป็นบอนเก่าต้นที่หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็เป็นบอนเก่าอีกหนึ่งตัวนะคะ ใบใหญ่ออกแดงเหลือบเขียวนิดหน่อยนะคะ มีเม็ดขาวกระจายนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นบอนเก่าเบอร์สองแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีบอนเก่ามาสองตัวนะคะ ที่เขาไม่มีชื่อ ค่ะ อันนี้หมายเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้หมายเลขสองค่ะ ต่อไปเป็นนางรากสดเทวีนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ นี่เคยราคาสูงมากๆ แล้วก็เป็นไม้ที่ใบยาวสวยนะคะ อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ นางรากสดเทวี อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ โทนเข้มๆนะคะ โทนน้ำตาลดำ ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ไก่มเหสวนนะคะ วันนั้นพามาชมแต่ว่ามันแสงแดดเข้านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นแม่ของเขานะคะ ไก่มเหสวนนะคะ อันนี้ก็ตอนเด็กๆที่หนูบอกก็จะเป็นจุดชมพูนะคะ เป็นพื้นเขียวจุดชมพูนะคะ แบบใบล่างนะคะ แล้วก็จะกัดสีมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นวังทองนะคะ ตอนโตเขาจะเส้นใบชัดแบบนี้นะคะ ก็วังทองน่าจะยังมีจำนวนอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูไปเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะ สวยมากนี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้หนูนะคะ นี่ใช่หมดเลยนะคะ ใบกระจายทั่วเลย นี่เป็นเอกชัยนะคะ เวลากัดสีจะกัดชมพูแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้ก็มีแบ่งหนึ่งร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศภายในสวนยามเย็นนะคะ นี่เป็นเพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะ แบบไม่ด่างเขาก็จะกัดเฉยๆนะคะ จะไม่มีด่างขาวมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ วันนี้หนูมีมาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์นะคะ จะเริ่มต้น ห้าสิบบาท อ่าราคาสูงสุดวันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าชมคลิปเก่าแล้วก็จะสั่งพร้อมคลิปนี้ก็ได้นะคะ ก็ค่าส่งจะเหมาอยู่ที่สามสิบบาทนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะสั่งกี่ต้นหนูก็ยังเหมาให้สามสิบเท่าเดิมนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ลาไปกับบรรยากาศในสวนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หนูฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าหนูมาลงคลิปใหม่ๆจะได้เข้ามาชมเป็นคนแรกๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะหนูปลูกในรางนะคะ ในบ้านนี่จะมีทั้งหมดสองรางนะคะ ตรงนี้บริเวณตรงนี้ค่ะ รางหน้าหนูแล้วก็รางถัดไปตรงนู้นนะคะ มีสองรางนะคะ อยู่ใต้กอไผ่นะคะ เลยล่มนิดนึงนะคะ ตัวนี้